สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะต่อจากคลิปที่แล้วที่เปิดแพ็คโพสโค ผมก็จะมารีวิวพอสโคอะครับ ทุกคนพอสโคในร่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เรามาดู ค่าพลังข้างในแล้วก็ overall แล้วเนาะเรียก overall ข้างในแล้วกันนะครับ ร่างนี้นะครับมากับส่วนสูง170 อายุ 29 ปีอุ้ยลิ้นเริ่มพันแล้วว่ะ ถนัดเท้าขวานะครับ นี่โพสโคถนัดเท้าขวา น้ำหนัก 70 นะครับ Playing Style ของเขาคือ Hole Player นะครับ ตัวบุกเลยช่วยช่วยช่วยครับ ช่วยเกมลุกช่วยเกมลุก Overall ของเขานะครับ Overall รวม 103 นะครับ โอ้โห ค่าพลัง ball control นี่ก็ โอ้โห ดีนะ ไม่น่าเกลียดนะ ไม่น่าเกลียดนะ ส่งบอลก็ดีครับ Finishing 90 ครับ โอ้โห ฟ้าฟ้าไปเลย จบสกอร์ไกลๆไปเลย Kicking Power 100 ทุกคน ก็ตามสเต็ปนะครับ โพสโคสตีเวนไปกาดอย่างนี้นี่มัน ต้องเท้าหนักอยู่แล้วเนาะยิงแบบพุ่งๆ แรงๆ แต่พอสโคล่านี่นะครับผมมี speed ต้นแล้วก็ speed ปลายที่ดีด้วยนะครับ ไม่ธรรมดานะ มันมี boost ของเขาด้วยมี boost อาจจะเป็น boost โค้ดเนาะ speed ต้นนะแต่ kicking power เป็น boost ของติดตัวอยู่แล้ว แล้วก็ boost ในเรื่องความแข็งนะครับ 77 ก็ยังไม่ได้แข็งมากนะ balance 85 stamina 94 นะครับ ส่วนเท้าข้างที่ไม่ถนัดนะครับ ก็ใช้ได้ครับ ใช้ได้แต่ก็ไม่ได้แบบถนัดสองเท้านะ ประมาณขวา 5 ซ้าย 4 booster ที่เขาให้มานะครับ คือ shooting นะครับ บวก 2 ในเรื่อง ball control finishing kicking power แล้วก็บวกความแข็งนะครับ skill นะครับ ก็จะเป็น heading rising shot low long range shooting โอ้โห skill ส่งมาเต็มนะครับ first time shot ไม่ใช่ skill ยิงนี่คือมาเต็มเลยนะ skill ยิงมาเต็มเลยนะ มีเปิดให้ด้วย pinpoint แล้วก็มี special เฮ้ speeching อะไรแห่ไม่ special เฮ้ย ลิ้นพันหมดละสไปอ่านสไปอยู่นะ Fighting Spirit นะครับ โอ้โห ยิงมูไปกากเลย แล้วผมก็ใส่ อ๋อ skill เพิ่มมาแบบมั่วๆนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเข้ากับเขาไหม ก็มีน้อยใช้สอยอย่างประหยัดนะ อันนี้คือสุ่มทีเดียวเลย เหลือสักช่องหนึ่งเผื่อได้ถ่ายโอน skill เออ ไม่มี double touch เนาะน่าจะใส่ double touch ให้เขาซะหน่อย โอเค เดี๋ยวเราไปดูในเกมดีกว่านะครับว่า จะเรียกไมเคิลโอเว่นซะละไม่ใช่สิ พอลสโคนะครับ จะพาเราได้ชัยชนะหรือ assist หรือไม่ เราไปดูกันในเกม ไปกัน ตอนนี้เจอห้องไปที่เรียบร้อยนะครับ แม่อยากจะเสียงดังนะ แต่เสียงดังไม่ได้ เดี๋ยวเราดูทีม เออไม่ใช่ดีนักเตะทีมตรงข้ามนะ โอ้โหนำทัพด้วยเออร์ลิงเบลฮาเลนกับ skill พิเศษนะครับผม เนมาอองตวนกิฟมันเมสซี่อุ้ยเมสซี่ร่างเก่านะ คาเซมิโร่เบนไวท์เอาเรื่องจัดนะ ทีมนู้น ทีมนู้นจัด อุ้ย มีไปกาดด้วยว่ะสตีเวนไปกาด โอ้โหแต่ละตัวตึงๆทั้งนั้นครับ ตึงจัดตึงจัดตึงตั้งแต่ศูนย์หน้าละ ไปแต่เราจะไม่ท้อแท้ใจนะครับเดี๋ยวเราเอาไมเคิลโอเว่นเราเอ้ยไมเคิลโอเว่นแล้วโพสโคดิเอ้ยเรียกโอเว่นอย่างเดียวเลยเดี๋ยวเราเอาโพสโคเรานะซัดนอกกรอบไกลๆดู ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่าแต่เราต้องลองดูไปกดเลย มาครับตอนนี้เกมก็เริ่มไปที่เรียบร้อยนะครับผมฝ่ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของผมได้เคลียร์ก่อนของเขาคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนกันนะครับ เมสซี่คึงพลิกไปก่อนส่งซิมบาเอาไม่ถึงคิมมิดมาละ จืบไปเฟเลเกมรับตีจัด ลาม จ่ายมาไม่ถึงเมสซี่นะครับผม เอาละเอาละเอาละ เขาเรียกว่าอะไรนะ skill จบสกอร์แบบ ลูกยากหรือว่ายิงแบบให้มันเข้า 100% เขาเรียกว่า skill อะไรนะผมเรียกว่า skill เข้า 100% นะยิงเข้า เป็น skill ที่โกงมากเปิดจังหวะนี้เมส เอ็มบัปเบ้ครับจะแปรเข้าแล้วนะครับ เอ็มบัปเบ้ร่างนี้ก็เป็นเอ็มบัปเบ้ร่างใหม่นะครับ แต่เราไม่ได้มารีวิวคิลีเอ็มบัปเบ้เรามารีวิวพอสโค แล้วพอสโคกูหายไปไหนวะ โหขึ้นมาขนาดนี้เหรอลูกพี่ ไปเมสซี่ ตบ ขึ้นมาก่อนตึ๊บ พลิกพลิก ตบครับ ตบครับ ลองปั่น จะชงให้กับพอสโคถ้าไม่ชงป่านนี้เปิดไปนานแล้ว เอาให้พอสโคดิปึ๊บแล้วก็พอสโค เกือบแล้วมึงเอ้ย เกือบแล้วครับเกือบแล้วครับเมสซี่วิ่งแล้วเมสซี่เขาวิ่งแล้ว เมสซี่103นะครับผม ไม่ต่างอะไรจากเมสซี่106ผมเลย เร็วๆเลยครับร่างนี้เร็วๆเลยเร็วๆจี๊ดๆเฮ้ย อะไรมันตกยุคไปแล้ว ยุคนี้เป็นยุคของพอสโคครับ จ่ายไปก่อนนี่มา double touch ไปก่อนแล้วก็จ่ายอีกรอบนึงคาร์ลอสพลิกกลับมาไม่ได้นะฮะ อะไรนะเนี่ยจะส่งพลิกมีพลิกครึ่งว่ะ เอาละเอาละ ต่อบอลอย่างนี้ เกมรับผมรั่วละ จะต่อกันเยอะสิ ชิมก่อนปึ๊บ พอสโควิ่งก่อน โอ้ย ใจลูกแปลกๆใจลูกยากๆด้วยนี่มา สวยคาร์ลอสส่งมาเก ไม่ฟาวดิไม่ฟาวว่ะ นะครับอองตวนชิงกับฮาแลนด์แทงมา เรายังมีฟิลิกลามอยู่นะครับเนมาหมูไม่ได้อยู่แล้วโอ้โห เมสซี่โอ้ยเป็นไว้แล้วเป็นไว้เปิดลูกนี้หาเล่นกูได้หม่งแน่โอ้ยเฟเรเรายัง บังเบียดได้อยู่นะ ตัวเล็กครับแต่พริกขี้หนูนะครับผม ยังมาสเต็ปเดิมหม่งไม่ได้ เดี๋ยวจะใส่แยกวงให้ละ ไหนว่าลูกง่ายๆหม่งไม่ได้ พอสโคจะแทงไปไม่ได้อีก นะครับอองตัวกิฟมันยิงลูกนี้ติดฮะ เซฟไปหนึ่งเซฟนี่เตะอัดหน้าไปก่อนมันไส้ครับ <laughs> คิดได้ไงว่าเตะอัดหน้าไปก่อนมันไส้ พอสโคชี้ไม้ชี้มือแต่ไม่จ่ายให้จ่ายกับเฟเลครับเล่นลิ้นไปก่อน โอ้โหจบครึ่งแรกไปกับสกอร์1เฉยและ0-0นะครับ สกอร์โดยรวมนะครับครองบอลเท่ากันทั้งคู่เลยแล้วใครอยู่ฝั่งไหนก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
And a quick reminder today that parking in the area around the stadium is strictly forbidden.
ไปกด ต่อ ไม่รีรอ
Please use parking provided by the club or any other paid parking facilities in the area.
เฮ้ย พอสโคเรา เอายืน AMF ดีป่ะทุกคน เอาละเอาละเอาละต่อบอลเน้นชัวร์ เน้นปั่นประสาทคู่ต่อสู้แล้วฝั่งนู้น อันนะ อันนะ ต่อไปอย่าพลาดแล้วกัน อย่าพลาดบอกแล้วอย่าพลาด พอสโควิ่งครับ ด้วยความไวส่งตบมาปึ๊บมาซิว่าพอสโคต่อ วิ่งครับวิ่งวิ่งแล้วก็ลองซัดลูกนี้ติดนะ หลอดม่วงไม่เต็มหลอดม่วงไม่เต็มอยู่ ซิว่า พอสโค จ่ายมา มาเกลองซัดลูกนี้ติดเซฟเหมือนกัน อุ้ยสวย เอ้าแล้วพอสโคเมื่อกี้ไม่ยิงอ่ะ ยิงเลยแล้วกันยิงติดเซฟครับ ติดบล็อกดิปาโท คาร์ลอส ซิมา จ่ายมา เอ็มเบ้ เมสซี่ไม่ถึง เอาพอสโคก็ม่วงม่วงเข้าไปแล้วครับ จะไข่แทบขาดครับพอสโค ยู โอ้กระโดดอย่างเฟี้ยว เอาเรื่องครับ1-0จากพอสโคครับ บอกเลยว่าโลกหน้าประตูมากเลยครับนี่พอสโคแบบ อ่านเกมขาดไงรู้ไงว่าฝั่งตรงข้ามจะส่งอ่ะวิ่งไปโฉบเอามาเลยอ่ะแล้วก็ยิงม่วงๆไปเลย เหมือนมีเวลามากครับก็เลยยิงม่วงๆเนี่ยทั้งที่กดยิงธรรมดา พุ่งๆนะครับพุ่งๆนะครับ1-0 จากพอลสโค
The attendance for this match was 71,550.
คาร์ลอสเฮ้ย สวยเฟเลยครับ เอ้ยพอสโคโหย ผมตั้งให้พอสโคเป็นแอคแท็กด้วยนะครับให้เขามาช่วยหน่อยอะไรแต่บรรทัดแล้วจะยิงเหรอ คุณดูถูกกองหลังผมเกินไป เอ้าเฟเร เอ้าเฮ้ยพลาดโอ้โห เบเคนมาเวอร์ครับจ่ายไม่ทัน ตอนนี้โดนตีเสมอไว้นะครับเป็น1-1 โอ้ my gosh
After 70 minutes is number 9,
ไปก่อน
Erling Haaland. Substitution.
ต้องค่อยๆเล่นนะครับค่อยๆเล่นพอสโคอยู่ไหนวะ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้ยโอ้โห เราตัวเล็กนะครับเหลี่ยมเราน้อยครับ ใจมาพอสโคแตะแล้วยิงประตูยิงเซฟด้วยปลายนิ้วนะ กูตัวปะกูตัวนะฮะ โอ้ถ้าไม่ใช่กูตัวนี้จังหวะเมื่อกี้ได้แล้วนะครับ เพราะว่าค่าจบสกอร์ของเขานี่คือเยอะ เยอะอยู่แล้ว ส่งให้ใครก็ไม่รู้ ตกคาร์ลอสนั่นไง เอาแล้วใจติดคาร์ลอสไปก่อนครับ ไม่ขึ้นมาเวอร์พากูเสียวอีกแล้ว เอาละซิมบาพาเสียวกว่าซิมบาพาเสียวกว่า เฟเลบอลติดเท้าดีหนึบดีจังเลยล่ะ สโค แล้วก็ยิงลูกนี้เฮ้ย2-1โอ้โหลูกที่2มาจากโพเซโคนะครับผม คมๆเลยครับคมๆเลยเมื่อกี้ยิงเท้าซ้ายด้วยนะ ส่วนพวกโพเซโคพลิกโอ้โหใช้ลูกดื้อของเขาครับยิง กองหลังยืนอึ้งเลยอ่ะแบบเข้าได้ไงวะกูตัวยังโวยวายนะครับทุกคนดู ตบมาโอ้โห เอาเรื่องครับเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง
After 83 minutes is number 18.
2-1 นะครับ จะดูกันว่า เกมนี้พอสโคเราจะกดแฮตทริกได้ไหม ใช่ไหมไอ้ทันนี่โอ้ย นะครับ นั่นเนี่ย
Substitution in progress.
น้ำลงมาเลยสวยงามให้กับพอสโค ตบขึ้นมาก่อน ยกข้ามหัวมาเลย คาร์ลอสไม่นะ ฉันจะโดนแล้วสินะ
There will be 5 minutes added time.
อีกสักลูกหนึ่งพอสโคขอ ไม่ พลิกมา คาเซเกมรักเหนียวแน่น เอาละครับฮาแลนด์ยังไม่ได้เฉย โอ้โห จบไปแล้วนะครับผมกับสกอร์2-1อ่ะทุกคนคิดดูเอา2ลูกนี้2สกอร์นี้มาจากพอสโคคนนี้เลยครับโอ้โหเป็นไง แต่ละคนแบบต้องมาแบบ จับมือเลยอ่ะคุณ
And now,
ทำได้ดีมากนี่ไง
please turn towards the screen for a special presentation featuring our guest performers today.
อ๋อผมอยู่ฝั่งซ้าย แล้วเรามา ดูผลรวมนะครับผม ของผมนะครับ ของบอล54ยิง7เข้ากรอบ7มันจะยิงตรงอะไรขนาดนั้น ฟาวล์0นะครับผมล้ำหน้าก็0ฝั่งตรงข้ามนะครับ ครองบอล 46% นะครับยิง4เข้ากรอบ2นะครับ ยังจบไม่คมนะ ต่อให้เอาฮาแลนด์ที่แบบมี skill พิเศษมาคุณก็ยังจบไม่คมนะครับ เสียได้เลยเอ๊ะยังมีแซะเข้าอีกมีแซะเข้าอีกเดี๋ยวเรามาดูนะครับใครได้ MVP ก็ต้องเป็นพอลสโคสิครับทุกคนโอ้โหกด2เม็ดอะ กด2เม็ดพาทีมชนะทุกคน เอาเรื่องจะจัดเอ้ยแต่เบคเก้นบาเวอร์พาพลาดนี่ยังได้อีกวะ ยังอยู่แถวบนอยู่อีกวะ ฝั่งตรงข้ามนะครับโอ้ฮาแลนด์ ได้ 7.0 นะครับแต่ก็ยังสู้พอลสโคไม่ได้นะกองหน้ายังสู้กองกลางไม่ได้นะครับ อาจจะเป็นเพราะผมชงเยอะด้วย ก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับการรีวิวพอลสโคจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ตึงจัดจัดเอาเรื่องจัดจัดยิงก็แรงจบสกอร์ก็คม โอ้โหครบเครื่องจริงๆครับพอลสโคแถมไม่ต้องใช้ดวงเสี่ยงเยอะด้วยครับมัน 50/50 ครับมี50ตัวไม่เหมือนกับพวกตัวอื่นที่มี150นะครับถือว่าดวงก็ประมาณ 50-50 ผมว่านะดวง 50-50 บอกเลยว่าเก่งครับจี๊ดจ๊าดดู ค่าพลังข้างในดีจบสกอร์90แล้วยิงแรง kicking power อ่ะ100อ่ะคิดดูเอา ยิงแรงจัดอันนี้อัพแบบอัพไม่ได้กด auto นะครับอัพเองก็103นะเดี๋ยวลองใส่โค้ดอื่นดูก่อนว่าจะได้103ไหมโค้ดผมก็มีเพียงแค่นี้ ลองใส่ ใส่เป๊ปดูซิ ใส่เป๊ปว่าจะได้เท่าไหร่ ใส่เป๊ป102นะครับโอ้โหบางตัว stack ลดเลย บางตัว stack ลดเลย ก็ถ้าอัพตามผมนะครับ102 5ไม่ได้อัพตามผมอัพ auto นะครับแล้วไม่มีโค้ด boost ก็จะ103นะ แต่ผมมีโค้ด boost ไงใส่ไปก็ เอาไม่ใช่99สิ โค้ด boost ของผมเป็นชาบี้อลองโซ่นี่จะ boost เรื่อง speed ต้นนะครับก็เลยเพิ่มเป็น103บอกเลยนะครับว่าถ้าใคร ไม่มีกองกลางดีๆนี่พอสโคนี่ตอบโจทย์ครับยิงไกลแบบดุๆเลยยิงไกลโหดๆแล้วก็เล่นแผนแบบมีกลางคู่นะกลางรับคู่นะ สุดครับหาตัวหนึ่งเป็นกลางรับหาตัวหนึ่งเป็นแบบตัวลุกไปช่วยเกมลุกอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย